สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Boon News ค่ะ พบกับดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว Boon News ค่ะ ซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ทุกท่านยังสามารถติดตามการถ่ายทอดสดของ Boon News ค่ะ ได้ทางช่องทางของ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า Meeting ไอ ดี เก้า แปด สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า เก้า โดยจะเปิดห้องในเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีค่ะ และถ่ายทอดสดเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังสามารถติดตามรับชมย้อนหลังค่ะ ได้ทางช่องทางของ Facebook Boon News และ YouTube ช่องข่าว Boon News ค่ะ พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาอีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่ทุกท่านค่ะ จะได้รับชมข่าวที่น่าสนใจนะคะ Boon News ได้น้อมนำโอวาทสำหรับการปฏิบัติธรรมมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ ค่ะ เป็นคำทบคำสอนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยค่ะ กับบทที่ว่า การปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เรามีกำลังใจเข้มแข็ง สามารถเอาชนะสิ่งเร้าเย้ายวนกวนใจ ที่มีมากมายตามกระแสโลก ชวนให้ใจเราตกต่ำได้ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ก็เป็นโอวาทนะคะที่สำคัญค่ะ ที่จะเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านในการปฏิบัติธรรมค่ะ เพราะว่าในทุกช่วงของชีวิตของเรานะคะ การทำสมาธินั้นเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เพราะว่านอกจากจะช่วยให้จิตใจของเราเบิกบานแจ่มใสนะคะ ยังสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ด้วยสมาธิที่ทำให้ใจเราหยุดนิ่งค่ะ และยังเป็นภาวนาใหม่นะคะ นั่นก็คือบุญที่เกิดจากการทำใจให้ผ่องใส ซึ่งเป็นทางมาแห่งบุญกุศลอีกด้วยค่ะ ค่ะ และในช่วงแรกนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปรับชมข่าวที่สำคัญและจะทำให้คุณผู้ชมปลื้มนะคะ นั่นก็คือในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเป็นวันมหาปูชนียาจารย์ค่ะ ซึ่งทางวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีค่ะ ก็ได้จัดงานบุญตั้งแต่ภาคเช้าจนถึงภาคค่ำ โดยผ่านทางออนไลน์ เพื่อบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ค่ะ โดยภาคเช้าเป็นบรรยากาศงานบุญพิธีสวดพระพุทธมนต์และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์เนื่องในวันมหาปูชนียาจารย์ณบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงสภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายเพื่อรำลึกถึงมหาปูชนียาจารย์ผู้ให้แสงสว่างแก่ศิษยานุศิษย์และในงานบุญครั้งนี้ได้มีผู้มีบุญมาเป็นเจ้าภาพนำกล่าวถวายโคมประทีปเจ้าภาพนำกล่าวถวายปัจจัยสี่ผ่านทางซูมและเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานภาพการสร้างบารมีของลูกหลานมหาปูชนียาจารย์ในครั้งนี้ทั้งที่เดินทางมาร่วมประกอบพิธีในศูนย์กลางพิธีและร่วมอนุโมทนาบุญผ่านทางออนไลน์เป็นภาพการสร้างบุญด้วยใจที่ปิติอันเลิศเบิกบานในบุญกันทุกท่านค่ะและในวันนี้ค่ะ Boon News ก็มีบทสัมภาษณ์ของผู้ที่มาร่วมพิธีงานบุญในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกับร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
ก็วันนี้นะคะเป็นวันมหาปูชนียาจารย์ก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของพวกเราเลยสำหรับตัวเอมี่เองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ให้เรารู้สึกว่าเราโชคดีขนาดไหนนะคะที่มีมหาปูชนียาจารย์คอยสอนเราคอยดูแลเราตลอดเวลาไม่ว่าเราจะรู้สึกวิตกกังวลหรือกลัวหรืออะไรต่างๆนานาเอ่อความรู้สึกที่เรารู้สึกกันอยู่ทุกๆวันนะคะเราก็แค่หลวงปู่คะหลวงพ่อคะคุณยายคะเท่านั้นนะคะมหาปูชนียาจารย์ก็ช่วยเราทันทีเลยแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ได้ระลึกคำสอนที่หลวงปู่หลวงพ่อและคุณยายทั้งสองเนี่ยได้สอนเรามานะคะให้เราเนี่ยได้เจอความสุขภายในให้เรารู้สึกปลอดภัยให้เรารู้สึกมีความสุขแล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่เอ่ออธิบายยากเหมือนกันนะคะ It's a feeling of bliss. It's a feeling of aliveness. It's a feeling that you're always safe, no matter where you are, no matter how hard life may be. You always have the teachers and our spiritual guides looking down at us, and they're always there for us, no matter where we are and no matter how we're feeling.
ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีหลวงปู่ก็ไม่มีคุณยายอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนะคะ แล้วก็เอ่อถ้าไม่มีคุณยายอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงก็ไม่มีวัดพระธรรมกาย แล้วก็ถ้าไม่มีคุณยายทองสุขสำแดงปั้นก็ไม่ได้มีคุณยายอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะ ได้น้อมใจนะคะนำบุญทุกบุญนะคะ ถวายแด่เอ่อมหาปูชนียาจารย์ของเรานะคะ ที่ท่านมีบุญคุณกับเรามากมาย หาคำบรรยายไม่ได้เลยกับบุญคุณครั้งนี้นะคะ ที่เกิดมาในชาตินี้เนี่ยโชคดีมากๆค่ะ ที่เรามีมหาปูชนียาจารย์เนี่ยเป็นผู้ที่สอนสั่งเราให้เราเนี่ยได้เป็นคนดีอยู่ในศีลธรรม แล้วก็ครอบครัวก็จะมีความสุขนะคะมันเป็นความยิ่งใหญ่มากๆค่ะ กับการที่เอ่อมีวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะน้อมใจนะคะส่งบุญให้กับมหาปูชนียาจารย์ของเราแล้วก็ระลึกถึงของท่านด้วยความปลื้มปิติยินดีนะคะ
ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับท่านเจ้าภาพค่ะและยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านเลยนะคะที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญค่ะในพิธีสวดพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานวันมหาปูชนียาจารย์ค่ะและนอกจากนั้นนะคะในช่วงบ่ายของวันที่สามกุมภาพันธ์ค่ะเรายังมีงานบุญอย่างต่อเนื่องนะคะในพิธีอัญเชิญมยุระนาวากาศเพื่อบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ค่ะ ในภาคบ่ายของวันที่สามกุมภาพันธ์ได้ประกอบพิธีอัญเชิญมยุระนาวากาศบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์โดยมีคณะสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาได้น้อมใจบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์และได้ตรึกระลึกนึกถึงคุณงามความดีและการสร้างบารมีของมหาปูชนียาจารย์ภาพมหาปิติในวันนี้ได้เริ่มขึ้นเมื่อคณะสงฆ์ผู้มีศีลาจารวัตรอันงดงามได้ก้าวเดินนำหน้ามยุระนาวากาศอย่างสง่างามในการอัญเชิญมยุระนาวามาประดิษฐ์มาประดิษฐานณอาคารหนึ่งร้อยปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเนื่องในวันมหาปูชนียาจารย์เป็นภาพความกตัญญูที่มีต่อมหาปูชนียาจารย์เป็นเครื่องหล่อหลอมให้เกิดความสามัคคีของหมู่คณะ สำหรับมยุระนาวากาศคือประติมากรรมนกยูงขนาดใหญ่สร้างขึ้นเพื่อใช้ในงานอัญเชิญสรีระร่างในพิธีสลายร่างคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถือเป็นวันมหาปูชนียาจารย์เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณความดีของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงหลวงพ่อธรรมชโยและลูกหลานคุณยายทุกท่านจึงได้พร้อมใจกันสั่งสมมหาทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่ด้วยการนิมนต์คณะสงฆ์จากทั่วประเทศ สามหมื่น วัดมาเป็นเนื้อนาบุญในวันดังกล่าวและพิธีอัญเชิญมยุระนาวากาศในวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันอันงดงามปลื้มปิติทำให้ลูกหลานได้น้อมระลึกถึงพระคุณอันไม่มีประมาณของมหาปูชนียาจารย์ค่ะและในช่วงนี้นะคะ Boon News ก็มีบทสัมภาษณ์ของอุบาสกอุบาสิกาที่ได้ร่วมในพิธีอัญเชิญมยุระนาวากาศค่ะเพื่อบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์นะคะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
วันนี้ก็ได้เป็นตัวแทนนะครับทีมอุบาสกนะครับได้มาอัญเชิญวีชนีนะครับเนื่องในวันมหาบูชนียาจารย์ครับก็คือตั้งใจทุกย่างก้าวเลยครับก็นึกถึงคุณยายนะครับอยู่กับคุณยายตลอดเวลาเลยนะครับคุณยายชัดใสสว่างกลางท้องครับซึ่งวันนี้ก็ปลื้มปิติใจมากๆเลยครับที่ได้เป็นตัวแทนของหมู่คณะของเรานะครับทุกๆย่างก้าวที่เราเดินครับจะมีเพลงเหงื่อแก้วขับบรรเลงนะครับก็จะได้เห็นว่าเหงื่อของคุณยายนะครับท่านสร้างวัดขึ้นมาครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับเหงื่อของเราในวันนี้นะครับก็เดินตามคุณยายเลยครับคุณยายซึ่งเป็นผู้ที่มีคุณธรรมแล้วก็มีความอดทนอย่างมากทำให้วัดธรรมกายนี้นะครับเจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้พวกเราที่เป็นลูกหลานวันนี้ครับก็เดินด้วยหัวใจด้วยใจใสๆครับจนบูชาธรรมคุณยายอาจารย์ของเราได้อย่างสำเร็จ
เป็นวันสำคัญยิ่งนะคะของมหาปูชนียาจารย์ทั้งสามท่านที่ท่านมีพระคุณอย่างสูงยิ่งแก่ลูกๆทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกๆอุบาสิกาที่ได้มาสร้างบารมีในวัดพระธรรมกาย สำหรับการได้มีโอกาสมาเดินในขบวนอัญเชิญในครั้งนี้นะคะโดยเฉพาะความตั้งใจที่ในที่สุดก็ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมเดินขบวนในครั้งนี้นะคะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเกือบจะไม่ได้เข้ามาแล้วเพราะว่าประสบอุบัติเหตุนะคะแต่ก็มีความตั้งใจแล้วก็เฝ้ารอวันว่า เราจะหายทันที่จะได้มาซ้อมและได้มาเดินขบวนอัญเชิญเพราะว่าใจอะค่ะตึกระลึกเสมอเลยว่าเราอยากตอบแทนพระคุณมหาปูชนียาจารย์แล้วเราเป็นอุบาสิกาค่ะมีคุณยายอาจารย์ท่านเป็นต้นแบบ ของเราอยู่แล้วอะค่ะเราอยากจะเดินตามท่านแล้วก็โอกาสแบบนี้ถ้าเราพลาดอะค่ะมันมันรู้สึกแบบเสียใจนิดนึงว่าเรายังทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่เรารู้สึกว่าอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการได้ตอบแทนพระคุณ มหาปูชนียาจารย์ในครั้งนี้และและในที่สุดค่ะก็ความพยายามก็ทำให้เราอะได้ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ระหว่างที่เดินอยู่นั้นนะคะ ก็ได้ตรึกนึกถึงคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงไว้ที่ศูนย์กลางกายโดยมีพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีท่านก็เราก็อยู่ในกลางท่านท่านเป็นเราเราเป็นท่านนะคะก็ เรียกได้ว่าเหมือนกับขณะที่เราเดินอยู่อะค่ะ เอ่อท่านก็เคลื่อนไปด้วยกับตัวเราอะค่ะเหมือนเราตั้งใจเดินมากๆในทุกย่างก้าวอะค่ะก็ถือว่าวันนี้ตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดให้สมกับเป็นลูกหลานมหาปูชนียาจารย์ค่ะก็จะขอตั้งใจฝึกตัวนะคะแล้วก็สั่งสมบุญตามติดติดตามท่านไปจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมค่ะ
ค่ะก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาทุกท่านนะคะที่เป็นตัวแทนของผู้มีบุญทั่วโลกค่ะได้ในร่วมนะคะในพิธีอัญเชิญมยุรนาวากาศนะคะในเมื่อวานนี้ค่ะ และในภาคค่ำนะคะได้ประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์ค่ะเนื่องในวันมหาปูชนียาจารย์และพิธีฉลองชัยสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สี่พันแปดสิบหก ล้านจบแบบออนไลน์ค่ะ สำหรับพิธีในภาคค่ำได้ประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าหนึ่งล้านพระองค์และบูชามหาปูชนียาจารย์โดยมีหลวงพ่อทัตตชีโวเป็นประธานสงฆ์จุดประทีปโคมเอกพร้อมทั้งนำกล่าวคำจุดประทีปบูชามหาปูชนียาจารย์จากนั้นได้ประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์โดยมีคณะสงฆ์จากทั่วโลกร่วมสวดทางออนไลน์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ระบบซูมเนื่องในวันมหาปูชนียาจารย์คือเป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญสามอย่างมาพ้องตรงกันคือเป็นวันคล้ายวันมรณภาพพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารตรงกับวันที่สามกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง วันคล้ายวันละสังขารของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาทองสุขสำแดงปั้นปัทมาจารย์สอนภาวนาให้กับคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวันที่สามกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก และวันคล้ายวันสลายร่างของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายวันที่สามกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งช่วงสวดพระพุทธมนต์เป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้ทุกท่านได้รวมใจปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่งในการเชื่อมสายบุญกับมหาปูชนียาจารย์ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโยและหลวงพ่อทัตตชีโวได้นำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จในการดำเนินชีวิตและนำแผ่เมตตาค่ะอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จในชีวิตค่ะและนำแผ่เมตตาค่ะจากนั้นพุทธบริษัทสี่จากทั่วโลกก็ได้พร้อมใจกันส่งใจผ่านทางจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่เพื่อร่วมฉลองชัยชิตังเมสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรให้ครบ สี่พันแปดสิบหก ล้านจบแบบออนไลน์ผ่านระบบซูมค่ะเพื่อกตัญญูบูชาธรรมนะคะเนื่องในวันมหาปูชนียาจารย์โดยมีพระภาวนาธรรมวิเทศภูเบศชานาพินโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานในพิธีค่ะและหลังจากสวดครบเป้าแล้วนะคะเสียงระฆังทองระฆังธรรมก็ได้ดังขึ้นเพื่อบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์และสำหรับเป้าหมายต่อไปในการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรคือวันมาฆบูชาตรงกับวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามด้วยเป้าสวดที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้าน หนึ่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จบค่ะ ซึ่งจะมีขึ้นในวันพุธที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และเป็นวันครบ ห้าสิบสอง ปี วัดพระธรรมกายด้วยค่ะ เมื่อเห็นเป้าแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนได้ปลื้มนะคะ และให้ทุกท่านได้เชิญชวนบุคคลที่รักมาสวดธรรมจักรด้วยกันค่ะ จะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบกับข่าวที่อำเภอบางกล่ำนะคะ ที่จังหวัดสงขลาค่ะ ทางพระพรหมสรรอภิวัฒโน เลขานุการเจ้าคณะอำเภอบางกล่ำ ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลาค่ะ ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งฐานานุกรมที่พระสมุพรหมสรรอภิวัฒโนค่ะ โดยพระครูประกิตศาสนการเจ้าอาวาสวัดบางยี่ เจ้าคณะอำเภอบางกล่ำ ได้แต่งตั้งให้พระพรหมสรรอภิวัฒโน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางยี่ เลขานุการเจ้าคณะอำเภอบางกล่ำ ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ และประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติสะเดา ให้ดำรงตำแหน่งฐานานุกรมที่พระสมุพรหมสรรอภิวัฒโน โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชวรเวที เจ้าคณะจังหวัดสงขลา เป็นผู้มอบตราตั้งและพัดประจำตำแหน่ง โดยอาศัยอำนาจตามความในข้อ สิบเก้า แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และโดยอนุมัติของเจ้าคณะใหญ่ เจ้าคณะภาค สิบแปด ได้แต่งตั้งให้พระครูประกิตศาสนการวัดบางยี่ จังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลา ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอบางกล่ำ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีฐานุมีฐานานุศักดิ์แต่งตั้งฐานานุกรมได้สามรูปนั้น จึงแต่งตั้งให้ พระพรหมสรรฉายาอภิวัฒโน อายุ สามสิบหก พรรษา สิบสี่ วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอก วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางยี่ ตำบลบางกล่ำ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ดำรงตำแหน่งฐานานุกรมที่พระสมุพรหมสรรอภิวัฒโน ประกาศแต่งตั้ง ณ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งการแต่งตั้งครั้งนี้นะคะ นับได้ว่าเป็นการให้กำลังใจ และเป็นการยกย่องว่ามีบทบาทในการปฏิบัติหน้าที่สนองงานคณะสงฆ์ได้เป็นอย่างดีค่ะ ทั้งนี้นะคะ ภายในพิธีได้มีคณะสงฆ์และญาติโยมจำนวนมากมาร่วมอนุโมทนาบุญอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะโดยที่วัดพระธรรมกายแคนซัสนะคะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและพิธีถวายกองทุนการศึกษาค่ะ โดยพิธีกรรมในภาคเช้าคณะสงฆ์และสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรทอมกัลยาณมิตรแก้ววูดเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนคณะสงฆ์ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมกันนี้คณะตัวแทนประธานก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ ส่วนในภาคบ่ายนะคะเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองทุนการศึกษาโดยมีกัลยาณมิตรพัสดาศูนย์ดาราเป็นประธานนำกล่าวคำถวายจากนั้นตัวแทนคณะประธานและสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลีก่อนที่จะได้ร่วมใจกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ยังความปลาบปลื้มใจให้สาธุชนทุกท่านทั้งที่รับชมผ่านโปรแกรม Zoom และที่มาร่วมพิธีกรรมที่วัดเป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะที่วัดพระธรรมกายแคนซัสประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ สาธุค่ะ ค่ะและเรายังอยู่กันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะทางด้านของวัดพระธรรมกายจอร์เจียก็ได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและพิธีถวายปัจจัยบำรุงวัดค่ะ ภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจอร์เจียท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อผ่านระบบซูมก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรทิพย์วันเข็มบุญเลิศกัลยาณมิตรทิพย์สิรินกัลยาณมิตรสราวินกัลยาณมิตรธนาวินอินทกนกเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานก็ได้น้อมนำปัจจัยไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์จากนั้นเป็นพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีถวายปัจจัยบำรุงวัด โดยมีกัลยาณมิตรแพง อินทรักษา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในโอกาสนี้ทุกท่านยังได้รับฟังธรรมจากพระอาจารย์เชษฐพล คุณชโว เรื่องเป้าหมายชีวิตค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ที่วัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ สาธุค่ะ ค่ะ และเราไปกันต่อนะคะ ที่วัดพระธรรมกายออเรกอน ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนาค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงาน ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ปฏิบัติธรรม และสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายคำกล่าว กองทุนการศึกษา โดยประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรดวงใจมณีราช และกัลยาณมิตรแสงเพชรมณีราช พิธีกล่าวคำถวายกองบุญน้ำมันเชื้อเพลิง ประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรคำใส กัลยาณมิตรสรพงษ์วรจิต ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรพเยา ทองประภัยพัก และกัลยาณมิตรสุชาดาเนตรไทย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมในกองบุญต่างๆ แด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ พระอาจารย์บุญหนาจากวัดลาวูดแลนด์ เมืองวูดแลนด์ รัฐออเรกอน ได้มาร่วมพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะ กับยอดกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ที่วัดพระธรรมกายออเรกอน ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ ค่ะ ทางทางด้านของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ก็ได้จัดพิธีจุดประทีปเนื่องในวันพระผ่านระบบซูมค่ะ ณ วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ ได้จัดพิธีจุดประทีปเนื่องในวันพระแรม สิบห้า ค่ำเดือนสอง โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านที่ร่วมพิธีกรรมออนไลน์ผ่านระบบซูม สวดมนต์ทำวัดเย็น พร้อมทั้งสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และนั่งสมาธิเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้จุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย ส่วนในช่วงสุดท้ายทุกท่านยังได้ฟังธรรมอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์เพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ซึ่งทุกท่านต่างปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้สั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ แม้ว่าจะเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการสร้างบุญสร้างบารมีของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ และคุณผู้ชมคะในวันนี้ค่ะ Boon News ก็มี Top สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทางยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติด Top สิบ บ้าง ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับ Top สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับหนึ่งแก้วภูธรแปดอันดับสองนครหลวงสิบอันดับสามนครหลวงหนึ่งอันดับสี่นครหลวงแปดอันดับห้านครหลวงหกอันดับหกนครหลวงเจ็ดอันดับเจ็ดนครหลวงห้าอันดับแปดนครหลวงสามอันดับเก้านครหลวงสิบสองและอันดับสิบนครหลวงเก้าค่ะ ค่ะส่วน Top สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศนะคะอันดับหนึ่งจังหวัดสระบุรีอันดับสองจังหวัดอำนาจเจริญอันดับสามจังหวัดอุบลราชธานีอันดับสี่จังหวัดนครราชสีมาอันดับห้าจังหวัดศรีสะเกษอันดับหกจังหวัดกาฬสินธุ์อันดับเจ็ดจังหวัดขอนแก่นอันดับแปดจังหวัดสุรินทร์อันดับเก้าจังหวัดปทุมธานีและอันดับสิบจังหวัดอ่างทองค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับทุกๆท่านนะคะที่ได้สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรด้วยความปลื้มนะคะกับทุกๆจบเลยค่ะสาธุค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะเริ่มต้นกันด้วยข่าวแรกค่ะขอเชิญผู้มีบุญทั่วโลกนะคะได้ร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเพื่อร่วมพิธีฉลองชัยชิตังเมในวันมาฆบูชาวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามค่ะซึ่งตรงกับวันพุธที่สิบหกกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยเป้าสวด สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้าน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จบค่ะณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ค่ะขอเชิญผู้มีบุญทั่วโลกได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระออนไลน์ในวันอาทิตย์ที่หกกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะถ่ายทอดสดพิธีกรรมนะคะผ่านทางสถานี จี บี เอ็น และ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับในวันนี้นะคะ Boon News ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้นะคะเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะโดยทุกท่านสามารถรับชมได้ที่ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า Meeting ไอ ดี เก้าแปดสาม แปดศูนย์หนึ่ง เจ็ดสามหนึ่งเก้าเก้า และ Passcode ศูนย์เจ็ดสอง และยังสามารถดูทบทวนนะคะใน Facebook Boon News ค่ะและ YouTube ช่องข่าว Boon News ค่ะนอกจากนี้ยังสามารถรับชมได้ทางสถานี จี บี เอ็น เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาอีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมงานข่าว Boon News ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ